ในรายการสัปดาห์นี้ จี ที เอ ภาค หก ปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมกับรายละเอียดย่อยๆมากมาย Microsoft ประกาศขึ้นราคาเครื่องและเกมของ Xbox ตามเทรนด์ค่ายอื่นไป Nintendo สามารถ brick เครื่อง Switch สอง ของคุณได้ ถ้าตรวจพบว่ามีการใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน มีอัปเดตใหม่ในคดี Apple ฟ้อง Epic ที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงข่าวน่าสนใจอื่นอีก สองสาม เรื่อง สวัสดีครับ ผม Lockon Starfish มาเริ่มตอนนี้ด้วยการพูดถึงตัวอย่างใหม่นะครับที่ปล่อยออกมาแบบไม่แจ้งล่วงหน้าของ จี ที เอ หก ก่อนเลย ผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะได้ดูกันเองไปแล้วล่ะ ก็เล่นแบบทะลุร้อยล้านวิวภายในไม่กี่วัน ก็ยังมาตามสไตล์เดิมค่ายนี้ครับ คือเป็น Real Time Render กราฟิกจริงๆในเกม ที่มีเขียนบอกไว้ด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยอัดมาจากเกมที่รันบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ แบบธรรมดาด้วย หลายคนก็เห็นเป็นห่วงนะครับว่าเครื่องมันจะรันไหวไหม ผมว่าที่น่าห่วงนี่คือ Xbox Series X มากกว่า ตัวอย่างนี้ก็จะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของเจสันกับลูเซีย ตัวเอกสองตัวในเกม ที่ทำภารกิจผิดกฎหมายต่างๆใน Vice City แสดงให้เห็นนะครับว่า Rockstar เนี่ยใส่รายละเอียดในเกมนี้มากขนาดไหน ต่อไปเรามาพูดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่คนสังเกตเห็นกันดีกว่า อย่างเงาสะท้อนในกระจกที่สามารถใช้ได้จริงสักที ของเหลวในขวดเครื่องดื่มที่ทำออกมาได้สมจริง และมีรายละเอียดเล็กๆอย่างฟองอากาศ รวมไปถึงบริเวณพื้นน้ำทั่วไป และคลื่นในเกมที่มีความสมจริงมากขึ้นด้วย ตัวรถมีรอยเปื้อนโคลนและดินที่ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ผมของตัวละครมีฟิสิกส์ รวมไปถึงตอบสนองกับแสงเงาตามฉากอย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เกมมีกิจกรรมอย่างการยกน้ำหนักและการฟิตร่างกายอาจจะกลับมาคล้ายๆกับภาค San Andreas รวมไปถึงอาจจะมีให้เข้า Fight Club ด้วย แล้วก็ตามโลกทั่วไปเนี่ยจะมีสัตว์ตามธรรมชาติหลายชนิดมากขึ้น อย่างอีกัวน่า แรคคูน จระเข้ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายชนิดเลย คือในตัวอย่างเนี่ยโชว์ว่ามีงูเป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วย คือแค่ตัวอย่างสองนาทีเนี้ยก็มีคนตั้งทฤษฎีที่น่าสนใจแล้วนะครับ บอกว่าเจคอบเนี่ยหนึ่งในตัวเอกอาจจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบก็ได้ ดูจากบทพูดแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ทำ ซึ่งก็อาจจะมีฉากจบหลายแบบให้เลือกนะครับ อย่างเช่นหักหลังลูเซีย หรือไม่ก็หนีไปด้วยกันอะไรแบบนั้น โดยรวมเรื่องกราฟิกจัดว่าน่าประทับใจมากนะครับสำหรับเกม Open World ที่มีสเกลขนาดนี้ ก็หวังว่าเกมจะรันที่ สามสิบ เอฟ พี เอส หรือว่ามากกว่าได้บนคอนโซลละกัน โดยเกม จี ที เอ หก ประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ Xbox Series X ก่อน แต่พอเห็นตัวอย่างนี้แล้วก็พอจะเข้าใจได้นะครับว่าให้เวลาเขาทำเพิ่มให้มันเรียบร้อยหน่อยเหอะ แต่การเลื่อนเกมออกไปปีหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบกับค่ายอื่นด้วย เช่น อี เอ ที่กะจะเลี่ยงการปล่อยเกม Battlefield ภาคใหม่ให้ใกล้ๆกับ จี ที เอ อย่างเต็มที่เลย เพราะหลายค่ายก็รู้ครับว่าเดือนนั้นน่ะคนแม่งหันไปสนใจเกมเดียวแน่นอน รวมไปถึงหลายค่ายก็มีการจับตาดูด้วยว่าโหมดออนไลน์ในเกมภาคนี้จะตามมาเมื่อไหร่ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงด้วย โดยส่วนตัวผมก็อยากเล่นแล้วก็รอเกมนี้มากๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงระดับที่แบบจะรอลง พี ซี ไม่ไหวอะเราไปเล่นบนคอนโซลก่อน คงรอไปอีกสัก สองสาม ปีแหละ เดี๋ยวเวอร์ชันที่คอนเทนต์ครบพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ก็ออกแล้วค่อยซื้อทีเดียว ไปกันที่ข่าวต่อไป Microsoft ประกาศขึ้นราคาเครื่องและเกมของ Xbox ตามเทรนด์ค่ายอื่นไป นี่คือยุคที่เครื่องเกมเก่าเนี่ยขึ้นราคาเรื่อยๆครับ แทนที่จะลดราคาตามอายุขัยมัน ค่ายล่าสุดที่ตามเทรนด์นี้ก็คือ Microsoft ประกาศขึ้นราคาเครื่อง Xbox Series X กับ S ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับราคาเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ อย่างเช่น Xbox Series X นะครับ จากราคาเดิม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ขึ้นเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนนี้คือราคาสินค้ารุ่นอื่นที่เปลี่ยนครับ แค่นั้นยังไม่พอครับ เกม First Party จากสตูดิโอของ Microsoft เองเนี่ย ก็ประกาศขึ้นราคาจากที่เพิ่งขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ เนี่ย ตอนนี้กะจะขึ้นไปอีกทีเป็น แปดสิบ ด้วย จำที่ผมพูดเรื่อง Mario Kart ในวิดีโอก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ ที่ทำให้คนห่วงมากขึ้นไปอีกก็คือ เมื่อมีคนกล้าเปิดราคาใหม่ที่สูงขึ้นขนาดเนี้ย จากที่วงการเพิ่งขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ ดอลลาร์เนี่ย ค่ายเกมอื่นอย่าง Ubisoft กับ อี เอ อาจจะมองว่าถ้า Nintendo ทำได้เนี่ย เราก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็เริ่มขึ้นตามจนกลายเป็นมาตรฐานใหม่ ตอนนี้มันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามีคนกล้าเปิดไง ตอนนี้เหลือแค่รอให้ PlayStation เนี่ยประกาศขึ้นราคาตามแค่นั้นเลย หลังจากมีประกาศเรื่องนี้ออกมาก็มีหลายคนนะครับ แสดงความเห็นไปในทางเดียวกันเลยว่า คือเหตุผลที่จะซื้อเครื่อง Xbox เนี่ยมันก็น้อยอยู่แล้ว เนื่องจากเกม First Party ที่สามารถดึงดูดคนได้เนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้ว แถมยังเริ่มทยอยเอาเกมตัวเองเนี่ยไปลงคอนโซลอื่นอย่าง พี เอส ไฟว์ อีก ล่าสุดก็น่าจะเป็นแบบเวอร์ชัน Remaster ของ Gears of War ภาคแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวนกลับมาพูดถึงอีกที เลยน่าจะยิ่งทำให้ความสนใจในเครื่อง Xbox สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยลดลงไปด้วย ส่วนเหตุผลที่อยู่ๆเนี่ยก็ขึ้นราคาหลังจากเครื่องออกมาแล้วตั้ง ห้า ปี ผมเดาว่าเป็นเพราะว่าไอ้การตั้งราคาตอนแรกนั่นแหละครับ น่าจะขาดทุน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายค่ายเนี่ยยอมลงทุนนะครับ แล้วค่อยกะทำกำไรทีหลังด้วยการขายเกม ตัวอย่างที่ดีมากของเรื่องนี้ก็คือเครื่อง พี เอส โฟร์ ต้นฉบับครับ ทุกเครื่องที่ขายได้ Sony จะขาดทุนประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ เพื่อให้ราคาเครื่องสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วกะทำกำไรคืนจากการขายเกมและบริการอย่าง พี เอส Plus แล้วถ้าแหล่งข่าวนี้ถูกนะครับ คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีรายงานเข้ามาว่า Microsoft ขาดทุนประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์ ให้กับเครื่อง Xbox Series X กับ S ทุกเครื่องที่ขายได้ สงสัยหลายปีที่ผ่านมามันยังทำกำไรคืนได้ไม่เร็วพอครับ เลยกะขึ้นราคาคอนโซลตามไปเลยมั้ง ถึงจะมีการประกาศขึ้นราคากันแบบรัวๆนะครับ แต่ก็มีค่ายหนึ่งที่มาสวนกระแสครับ มันคือ อี เอ นั่นเอง บอกไม่มีแผนการการขึ้นราคาแน่นอนช่วงนี้ ผมก็แบบ เฮ้ย มึงป่วยอะไรปะวะ ปกติค่ายนี้ต้องฉวยโอกาสขึ้นราคาเป็น เก้าสิบ ก่อนดิถึงจะถูก จะว่าไปเมื่อกี้ผมพูดถึงเกม Gears of War Remaster ใช่ไหมครับ เกมนี้จัดว่ามาแปลกอีกอันหนึ่งเลย เพราะว่าถ้าผมย้อนกลับไปช่วงปี สองพันหก แล้วบอกคนว่า Gears of War เนี่ยลง PlayStation ด้วย รับรองไม่มีใครเชื่อครับ ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปี แต่เรื่องนี้ก็เป็นจริงสักทีวะ เวอร์ชันนี้ไม่ใช่ Remaster ธรรมดานะครับ ต้องเรียกว่า Re-Remaster น่าจะใกล้เคียงกว่า เพราะว่าเคยทำ Ultimate Edition ลงเครื่อง Xbox One ไปแล้วในปี สองพันสิบห้า เวอร์ชันใหม่จะเรียกว่า Gears of War Reload จะเป็นเวอร์ชัน port ที่อิงมาจาก Ultimate Edition สำหรับคอนโซลยุคปัจจุบัน รองรับการแสดงผลที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ในโหมดเนื้อเรื่อง และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ในโหมดออนไลน์ พร้อมกับฟีเจอร์เสริมอื่นๆ อย่าง เอช ดี อาร์ Support Super Resolution และไม่มีหน้าต่างโหลดในการเปลี่ยนฉาก Gears of War ก็จัดเป็นหนึ่งในเกม Third Person Shooter ที่ผมว่าดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย คือเกมนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกมยิงมุมมองบุคคลที่ สาม ช่วงช่วงปี สองพัน เนี่ยแม่งมีระบบเข้าที่กำบังแบบนั้นอะ แล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมซื้อเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ มาเล่นด้วย ใครที่ไม่เคยแตะซีรีส์นี้นะครับ หรือว่าสนใจมานานเนี่ย ผมแนะนำให้ลองเล่นดูเลย โดยเกม Gears of War Reload จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X กับ S และ พี ซี โดยมีระบบ Cross Platform กับ Cross Progression บนทุกแพลตฟอร์มด้วย ไปกันที่ข่าวต่อไป Nintendo สามารถ brick เครื่อง Switch สอง ของคุณได้ ถ้าตรวจพบว่ามีการใช้ซอฟต์แวร์เถื่อน สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับคำนี้นะครับ Bricking คือสถานะของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ตอบสนอง หรือไม่ทำงานตามวัตถุประสงค์ที่ออกแบบ และไม่สามารถซ่อมให้กลับมาใช้งานแบบเดิมได้ง่ายๆ หรือก็คือเครื่องเนี่ยกลายเป็นเหมือนอิฐก้อนหนึ่งหรือที่ทับกระดาษนั่นเอง ข้อมูลเรื่องนี้ก็มาจากอีเมลอัปเดตการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของ Nintendo ที่ส่งมาอัปเดตให้กับผู้ใช้งานก่อนวางจำหน่ายเครื่อง Switch สอง โดยในโซนอเมริกากับยุโรปเนี่ยมีการเขียนไว้แบบชัดเจนมากว่า ผลิตภัณฑ์ดิจิตอลเป็นแค่สิทธิการเข้าถึงแบบส่วนบุคคลเท่านั้น ห้ามใช้ในเชิงพาณิชย์ และถ้าตรวจสอบพบว่ามีการใช้ผลิตภัณฑ์ดิจิตอลที่ไม่ได้รับอนุญาต อาจจะส่งผลให้เครื่องไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป คือการใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนหรือว่าดัดแปลงเครื่องเนี่ยและโดนแบนไม่สามารถใช้บริการออนไลน์หรือว่าฟังก์ชันบางอย่างในเครื่องได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรครับคอนโซลเมื่อก่อนก็มีเยอะแยะ แต่การ brick เครื่องไปเลยเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเคยมีมาก่อนนะ แล้วมาถึงยุคที่แบบการซื้อเกมคือการเช่าสิทธิ์การเข้าถึงแต่ตอนนี้เหมือนจะมีแบบซื้อเครื่องสามารถโดนเปลี่ยนเป็นเครื่องทับกระดาษได้ด้วยว่ะ คือ Nintendo ก็เป็นค่ายที่ขึ้นชื่อมากนะครับว่าต่อต้านการใช้เกมเถื่อนและการดัดแปลงคอนโซลของตัวเอง อย่างกรณีเมื่อสองปีก่อนนะครับคือแกรี่ เบลเซอร์สมาชิกองค์กรแฮกเกอร์เครื่อง Switch ที่โดนจับติดคุกไม่พอครับพอออกมาเสร็จโดนปรับสิบล้านดอลลาร์หรือมากกว่าสามร้อยล้านบาทเลย แต่การจะ brick เครื่องที่คนซื้อไปแล้วเนี่ยต้องมารอดูกันครับว่าจะเกินเหตุแล้วส่งผลเสียมากกว่าไหมในระยะยาว ไหนๆก็พูดถึง Nintendo ไปแล้วเนี่ยมีอัปเดตเรื่องการฟ้อง Palworld ครับที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนแรกเกม Palworld ก็มีอัปเดตเปลี่ยนแปลงนะครับระบบปาลูกบอลเพื่อเรียกมอนสเตอร์ออกมาจากเกมเป็นผลกระทบมาจากการฟ้องของ Pokemon Company ที่จดสิทธิบัตรไว้ อันนี้ก็มีหลายคนมองนะครับว่ามันเกินเหตุไปแล้ว รอบนี้ยังมีมาเพิ่มอีกครับเป็นการเรียกมอนสเตอร์ออกมาขี่และบินไปตามฉากหรือที่เรียกว่า gliding คือ Palworld ออกมาประกาศว่าจะตัดระบบนี้ออกและเปลี่ยนไปใช้เครื่องร่อนแทน คนส่วนใหญ่ในคอมเมนต์ก็ตามคาดครับมองว่ามันเกินกว่าเหตุไปปะวะเกมอื่นก็มีระบบคล้ายๆกันแบบนี้เยอะแยะแถมมีมานานแล้วด้วย หลายคนอาจจะไม่ชอบสิ่งที่ Nintendo ทำช่วงนี้นะครับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่แม้จะไม่ชอบก็ควรทำอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือการดูแลขนตามร่างกายนั่นเอง ใช่แล้วครับ สปอนเซอร์เจ้าเก่ากลับมาอีกแล้วกับ KAÏ Grooming ครับ คือผมจะพูดซ้ำๆแบบเดิมก็ได้ว่ามันใช้งานง่ายไม่บาดผิว ใช้ได้กับทุกส่วนบนร่างกาย ล้างน้ำได้ทันทีกันน้ำ ใบมีดไม่ขึ้นสนิม แล้วก็โกนหนวดให้ดูรอบที่ สามสิบ ก็ได้ แต่เพื่อความแหวกแนวดึงความสนใจนะครับ เครื่องนี้ยังสามารถใช้ทำสวน ตัดแต่งบอนไซให้งดงามได้อย่างรวดเร็ว เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงครับ มีแล้วหมาแมวรักเลย แต่เอาจริงๆนะครับ ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกให้สิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน สามารถใช้ได้แม้เวลาที่จะรีบออกไปธุระหรือว่าไปทำงานตอนเช้า แล้วมีเครื่องเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวๆหลายปีเลย คือชัดเจนนะครับว่ามีคนดูหลายคนสนใจ แบรนด์พี่ไข่เขาเลยยังสปอนเซอร์วิดีโอผมต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็กลับมาพร้อมกับโปรกลางเดือนอีกแล้วครับ บนเว็บไซต์อย่าง Shopee กับ Lazada สามารถใส่โค้ดลดสูงสุดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ใครมีเครื่องนี้แล้วพอใจก็จัดอีกเครื่องเป็นของขวัญให้ญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ขอขอบคุณ KAÏ Grooming ที่สปอนเซอร์วิดีโอนี้ ส่วนตอนนี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไป คือมีอัปเดตใหม่ในคดี Epic ฟ้อง Apple ครับ ที่ดำเนินมาอย่างยาวนานมากๆ เรื่องนี้คือย้อนกลับไปหลายปีเลยนะครับ เริ่มจากตอนที่ Epic เนี่ยฟ้องว่าหน้าร้านค้าอย่าง Apple กับ Google ทำการตลาดแบบผูกขาด หลังจากเอาเกม Fortnite ออกจากหน้าร้านค้า เพราะพยายามขาย V-Bucks ของตัวเอง หลังจากนั้นก็มีหลายๆอัปเดตตามมาเลยครับ จนทำให้ผมได้ไอเดียขึ้นมาว่าควรทำเป็น playlist รวมเรื่องนี้ไว้ได้แล้ว ซึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีคำตัดสินที่ส่วนใหญ่เอนไปในทางผลประโยชน์ของ Apple แต่บอกว่า Apple ต้องเปิดช่องทางอื่นในการจ่ายเงินด้วย เพื่อไม่เป็นการค้าที่ผูกขาด จุดนี้ Epic ก็โต้กลับไปเลยครับว่า Apple ยังไม่ปฏิบัติตามจนถึงปัจจุบัน ในการตัดสินในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ผู้พิพากษาเยวอนก็จัดเต็มไปเลยครับ บอกว่า การที่ Apple คิดว่าศาลจะปล่อยผ่านพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องที่คำนวณพลาดมากๆ Apple จงใจเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล และเป็นการกระทำที่สื่อให้เห็นว่าต้องการจะสร้างตลาดผูกขาดอันใหม่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งก็เป็นผลประโยชน์ที่ถูกตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นการทำการตลาดแบบผูกขาด ส่งผลให้ศาลนะครับ สั่งให้ Apple เปิดช่องทางจ่ายเงินวิธีอื่นด้วย และมีผลบังคับใช้แบบทันทีเลย สรุปสั้นๆครับ คือ Apple มึงพลาดมากที่ทำเป็นแบบมึนตีมึนกับคำตัดสินเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องนี้ก็ยังไม่จบสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าปิดไปอีกบทหนึ่ง แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่เราอาจจะได้เห็นเกม Fortnite กลับไปอยู่บนเครื่อง iOS อีกครั้ง หลังจากหายไปนานมากกว่า สี่ ปี เอาละครับ ต่อไปผมจะพูดถึง สองสาม อัปเดตสั้นๆ เกี่ยวกับเกมช่วงนี้ครับ เริ่มจากค่าย Respawn Entertainment มีการประกาศยกเลิกโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่ไม่แน่ชัด และประกาศปลดพนักงานหลายคนด้วย คือมีการใช้ข้อความเยอะมากครับ แต่แทบไม่ได้ใจความอะไรเลย คือถ้ามึงจะ cancel Titanfall ภาค สาม แบบที่มีข่าวลือไว้ก็บอกให้มันชัดๆไปเลยดีวะ ผมโคตรเซ็งตรงที่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมเพิ่งพูดถึงข่าวลือที่ว่า Titanfall สาม เนี่ยพัฒนาอยู่แล้วก็เกือบเสร็จแล้วด้วย ตอนนี้แม่งเสือกเป็นข่าวลือว่า cancel แล้ว เล่นกับใจแฟนๆมาก เรื่องต่อไปคือเกม Alien Rogue Incursion ประกาศเวอร์ชันใหม่ที่ไม่ต้องใช้ วี อาร์ ในการเล่น ชื่อว่า Evolve Edition เกมนี้จริงๆก็น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่ เพราะมันลงแต่ วี อาร์ อย่างเดียว เกมก็เปิดตัวช่วงปลายปีที่แล้ว ตามสูตรครับคือจะให้ผู้เล่นเอาตัวรอดจาก Xenomorph แต่ภาคนี้จะเน้นไปที่แอคชั่นมากกว่า ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นซูล่าเฮนดริก อดีต Colonel Marine ที่ได้รับสัญญาณ เอส โอ เอส จากเพื่อนร่วมงานเก่า ทำให้เธอตัดสินใจลงไปตรวจสอบดาวเพอร์ดัน ซึ่งก็เป็นดาวรกร้างห่างไกลนะครับ สรุปสถานีวิจัยดาวนั้นแม่งเต็มไปด้วย Xenomorph เกมจะวางจำหน่ายบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ อัปเดตต่อไปคือ Stellar Blade หลุดวันวางจำหน่ายสำหรับเวอร์ชัน พี ซี ออกมาแล้วครับ เป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พร้อมกับ ดี แอล ซี อย่างบอสใหม่ Collaboration กับ Nier Automata Nikke กับชุดเครื่องแต่งกายทั้งหมดที่เคยมี บวกกับชุดใหม่อีก ยี่สิบห้า ชุด ส่วนเวอร์ชัน พี เอส ไฟว์ จะมี Complete Edition ออกมาวางขายด้วย จะว่าไปเกมนี้สามารถเล่นบน Steam Deck ได้ด้วย เรื่องต่อไปเกี่ยวกับเกม The First Descendant ครับ ที่ประกาศอัปเดตซีซั่นสาม มีการ Collaboration กับเกม Nier Automata ด้วยเช่นกัน คนจะเล่นหรือไม่เล่นไม่รู้ละ แต่ว่าผมว่ามีหลายคนเสียเงินกับ ดี แอล ซี นี้แน่ๆ แต่ซีซั่นนี้ก็เหมือนจะมีคอนเทนต์ใหม่นะครับ อย่างอื่นด้วย ที่หลายคนให้ความสนใจก็จะเป็น Hoverbike แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิดีโอนี้ ผมก็อยากจะบอกไว้หน่อยนะครับว่าบางทีชีวิตแม่งก็มีแผนแปลกๆให้คุณเสมอ แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นในอนาคตนะครับ เพราะงั้นก็ทนๆไปเถอะ อันนี้อาจจะเหมือนเป็นการบอกตัวเองมากกว่าด้วย แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะใช้เรื่องนี้ได้เหมือนกัน ผู้ชมขาประจำช่องนี้ก็ช่วยทนนิดนึงนะครับ ช่วงที่ผมเฉยๆหน่อย เอาจริงๆที่ผมลุกมาทำวิดีโอเนี้ย เหตุผลหลักๆเลยก็คือผมทำข้อตกลงกับสปอนเซอร์อย่างไข่กูมิ่งไว้แล้วนั่นแหละ ถ้าใครสนใจแบรนด์นี้ก็ไปช่วยสนับสนุนกันได้นะครับ คือแบรนด์นี้ทำให้ช่องเนี้ยต้องอัพโหลดวิดีโอเยอะขึ้นจริงๆอะ แต่สำหรับตอนนี้ถ้าใครพลาดวิดีโอเก่าๆไปเนี่ย สามารถกดดูต่อได้จากวิดีโอบนหน้าจอเลยครับ
Plus of time keeps on kissing, love me and faking knocking at the door, except me on the phone. Go oh, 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 in the night, it deep inside.